ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมีเนี่ยครับมีช่างมาติดฟิล์มแล้วก็ วันนี้จริงๆวันหยุดผมนะแต่ว่าหยุดไปเยอะละมาทำงานมาเฝ้าร้านพอดีว่าจะมาถ่ายคลิปด้วยก็อีก 2-3 ตัวนะครับเหมือนอย่างที่เคยคุยกันนะคลิปความรู้ผมออก สองทุ่มครึ่ง ทุกวันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถนะส่วนตอนนี้ช่วงนี้ผมจะมี คลิปเพิ่มเติมก็คือ ไปเที่ยว คือไปปรึกษาครูโอมาครูโอบอกว่า อย่าทำนอกลู่นอกทางเยอะขอให้เป็นคลิปช่างเพราะฉะนั้นคลิปช่างผมจะยืนพื้นนะครับทุกวัน สองทุ่มครึ่ง นะเราเจอกันได้ทุกวันแล้วก็ถ้าผมไปเที่ยวไหนมาไหนผมจะมีคลิปไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรเรื่อยเปื่อยผมก็อยากจะพูดง่ายๆสนองนี้ส่วนตัวนะว่าอยากจะแบบว่าไปแล้วอยากจะถ่ายเก็บไว้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกประมาณ 5 โมงเย็นนะแต่ว่าคลิปออก 5 โมงเย็นเนี่ยจะเป็นคลิปไปเที่ยวที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับงานไม่เกี่ยวกับเรื่องรถอะไรนะแต่ว่าไอคลิป 5 โมงเย็นเนี่ยก็ ไม่แน่ไม่นอนนะผมไม่อัพทุกวันนะก็คือวันไหนมีไปเที่ยวมีอะไรตัดคลิปมาอยากจะโพสผมจะโพส 5 โมงเย็นเดี๋ยวผมจะ โพสในเฟซส่วนตัวกับ ในชุมชนของ YouTube นะก็จะประมาณนั้นแต่ว่า สองทุ่มครึ่ง ทุกวันรอได้เลยมีทุกวันรับปากนะรับปากว่าจะพยายามทำให้มันมีทุกวันนะช่วงนี้งานเริ่มซาละ มีเวลาทำได้อยู่คอนเทนต์เพียบ ดูจากของในร้านอ่ะ เนี่ย ถ่ายวันละคลิปยังไม่หมดเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่ามันมีอะไรให้ผมถ่ายเยอะแต่ว่าทุกอย่างที่ถ่ายที่เอามาแนะนำเพื่อนๆต้องมีประโยชน์นะครับ ถ้ามาถ่ายขายของอย่างเดียวไม่ถ่ายนะคือเอามาถ่ายต้องมีประโยชน์ด้วย แล้วมันอย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปก็คือของที่ผมขายทุกชิ้นผมมีขายทุกชิ้นนะไม่ต้องถามว่าพี่มีไหมผมมีทุกชิ้นเพราะว่าเป็นของที่ผมเอามาขายอยู่แล้วแล้วผมก็มาถ่ายเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดคือพูดหลายทีละ ขอพูดคลิปนี้คลิปนึงแล้วกันก็คืออยากจะสั่งของผม โอนตังอย่างเดียวนะครับไม่มีปลายทางนะผมไม่ได้ทำปลายทางนะเพราะว่าของบางชิ้นผมส่งเองของบางชิ้นผมจะต้องเหมือน pre-order อะต้องสั่งให้เขาส่งให้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรับตังก่อน เพราะว่าผมจะให้เขาเก็บปลายทางให้ไม่ได้ ทีนี้ ไม่มั่นใจผมไม่ต้องสั่งผมผมพูดตรงๆเลยคือถ้าผมอ่ะถ้าดูจากในคลิปผมแล้วคิดว่าผมไม่น่าไว้ใจไม่ต้องมาสั่งนะผมจะบอกว่าผมอ่ะส่งของ 100% ช่องที่คุณดูอยู่เนี่ย มันไม่ได้ว่าผมทำ3 วันแล้วดังนะผมทำมา2 ปีกว่าแล้วกว่ามูลค่าช่องมันจะขึ้นมาขนาดนี้กว่าจะมีคนรู้จักผมจากช่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องสั่งเลยไม่ต้องถามผมหรอกว่ามีปลายทางไหมถ้ามีปลายทางแปลว่าไม่ใช่ของผม โอเคเนาะประมาณนี้คลิปนี้ก็มาแค่นี้เดี๋ยว เจอกัน สองทุ่มครึ่ง นะครับวันนี้มีปล่อยคลิปด้วย มีทุกวันรอดูว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวว่ากันไปแล้วครับสวัสดีครับ